ฮันแน่โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีผม Green TH วันนี้เราก็อยู่กันในเกม See of Fear ใช่เป็นเกมจาก itchio เป็นไงล่ะฮะไม่ได้เจอกันนานกับเกม itchio เกมผีอะไรพวกเนี้ยนะก็คือหายไปนานเลย กี่เดือนก็ไม่รู้แหละ ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกงั้นก็จบคลิปไป หยอกครับหยอกหยอกหยอกไปเริ่มกันเลย ยุบ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย เสียงรถชนไอ้เหี้ย เอารถเสียหลักแน่เลยทรงนี้ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยเชี่ยแว่นแตกด้วย รีเบคก้า See no fear เชี่ยเมาเร็วยังวะ โอ้ น่าจะเป็นรถของเรานะรถพลิกคว่ำ ที่ทำไมเกมภาพมันสวยจังวะไอ้เหี้ยนี่ของจริงปะเนี่ย โหแล้วเกมแม่งเดินได้แค่นี้ รีเบคก้าเอ๋ย เจ้าอยู่ไหน ทำไมภาพแม่งเบลออย่างวะแว่นแตกวะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยขนลุก กูยิงไม่ถูกเลยกับป่าพวกนี้อยู่ มันคงไม่ jump scare กูใช่ไหม รีเบคก้าเอ๋ย ไอ้เหี้ยเมียมึงหายไปในป่า แล้วมันมีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อยู่ในป่าเป็นกูหนีแล้วเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียง What the fuck ไอ้เหี้ยรถระเบิด เชี่ย แต่ว่าถ้ากูออกมาช้ากว่านี้กูคง ได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วแหละทรงนี้ แหละ เชี่ยกลัวว่ะอุ้ยเชี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะเสียงตัวเชี่ยอะไรใหญ่ๆมึงเดินอุ้ย นั่นอะไรอะ แดงๆนั่นอะไรแดงๆนั่นอะ นายเห็นเหมือนฉันไหมซาร่าอุ้ยเหี้ย เชี่ยกลัวเว้ย ทางไหนวะ ทางนี้ รีเบคก้าเอ๋ย อุ้ยไอ้เหี้ย โผล่มาหาแม่มึงตรงนี้ไอ้เหี้ย ทางไหนวะ มาถูกทางวะเนี่ย โอ้ อุ้ย เย็ดเค ขนหัวลุกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้ โอ้ หน้าแรงแดงวะ โอ้ยเหี้ย กูว่านั่นแหละเมียมึงเพื่อนหนีเถอะ โอ้ยเหี้ย ทรงนี่เมียมึงแน่นอน อย่านะไอ้สัตว์ โว้ย อะไร มึงขยับไม่ได้ มึงคงไม่เข้ามาหากูใช่ไหม เดินไปแล้วไปแล้วอุ้ยมันยังไม่ไป อย่ามานะอุ้ยเคียนไปแล้วไอ้เหี้ย รันอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเราวิ่งได้แค่นี้กูตายกูตายไหมกูตาย เอ้าหาย โอ้ fuck ไอ้เหี้ย เชี่ยกูคน เชี่ยคนไอ้แป๊บนึงขอทำใจก่อน โอ้ย เหี้ย แม่ง เกมเหี้ยกูเล่นเกมนี้ทำไมเนี่ยโอ้ย ขอละ โอ้ยขอ please please อย่า โอ้ย เสียงอะไรมันเดินวะ ใส่กับผีไหมอุ้ย นั่นมีนั่นอะไรแดงๆมึงจะพุ่งมาหากูอีกหรือเปล่า กดเมื่อกี้แม่งมีกดชิปเพื่อวิ่งแต่นี่แม่งไม่มีละ อุ้ยโทรหารีเบคก้าวะ อันนี้อะไรวะบ้านเหรอเออบ้าน แม่งบ้านกลางป่าวะโคตรตึงไอ้เหี้ย แถมหลังใจด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วมันเปิดไฟไงวะอุ้ยอะไรวะ มันมืดตื้อเลย โอ้ยเชี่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 ยซัดนรกกูตกใจเบิด เมื่อกี้เห็นอะไรปะเมื่อกี้กล้องมันน่าจับทันอะ โอ้ ที่ไหนวะ อุ้ย มึงอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมไอ้สัส ไม่มีหรอกมั้งไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งมันเข้าไปในนี้ ใช่ไหมไฟแดงแจ๋เลยเป็นกูกูไม่ลงหรอกกูหนีแล้วด้วย มึงมีมือถือมึงก็โทรเรียกตำรวจ ไม่ใช่โทรหาเมียมึงเย็ดเค มืดจังวะ ดูจากสภาพน่าจะเป็นห้องนี้แหละ โทรหาเมียเดินไม่ได้ด้วย รีเบคก้า โอ้ มันได้ยินเสียงสายนั่นแล้วโอเคไป ไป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  ยินดีด้วยนะเพื่อนกูไม่ได้กลับบ้านแล้ว แล้วกูขอไม่ให้เป็นไอ้เหี้ยนั้นแล้วกัน เฮ้ยยังไงยังไงสายสีเขียว โอ้ยเจอแล้ว กูจะได้ออกเกมไหมล่ะไอ้เหี้ย เรากลับบ้านด้วยกันเถอะนะรีเบคก้า เธอคงจะ What the fuck What the fuck กูว่าอะไรไอ้เหี้ยนั่นน่ะเมียมึงไอ้เหี้ย เชี่ยแม่งเหมือนจะยิ้มให้กูด้วยไอ้เหี้ยกูไปไม่รู้ว่ากูไปดูจอละกูดีละ โอ้ยเหี้ย See No Fear เป็นเกมที่ โอ้ โอเคทุกคน จบแล้ว บอกเลยว่า เชี่ยมันโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน